สมเด็จพระสันตะปาปาทรงพบกับฝ่ายการเมืองของพระองค์ นั่นคือผู้แทนทางการทูตของนครรัฐวาติกัน พระองค์ทรงรู้จักพวกเขาหลายคนอยู่แล้ว ในช่วงที่พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งสมณมนตรี แห่งสมณกระทรวงว่าด้วยกิจการพระสังฆราช พระองค์ต้องติดต่อสื่อสารกับพวกเขาเป็นประจำ เพื่อเสนอชื่อผู้ที่ได้รับเลือกเป็นพระสังฆราช ให้แก่พระสันตะปาปา พ่อหวังว่าใน ประเทศที่พวกท่านอาศัยอยู่
Su di voi,
พวก ลูกจะทราบดีอยู่
affinché nei paesi dove vivete
แล้วว่าพระศาสนจักรพร้อมเสมอ
tutti sappiano che la Chiesa è sempre pronta a tutto per amore,
ที่จะมอบทุก สิ่งด้วยความรัก พระศาสนจักรพร้อมเสมอที่ จะอยู่เคียงข้างผู้ด้อยโอกาส
che è sempre dalla parte degli ultimi,
และผู้ ยากไร้ อีกทั้งพระศาสนจักรจะ
dei poveri,
ปกป้องความศักดิ์สิทธิ์ในความ
e che sempre difenderà il sacrosanto diritto a credere in Dio.
เชื่อขององค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอ สมเด็จพระสันตะปาปาทรงไตร่ตรองถึงบทบาทของผู้แทนพระองค์ รวมถึงคุณสมบัติที่จำเป็นต้องพึงมี โดยผสมผสานทั้งทักษะทางการเมือง และความศรัทธาในความสัมพันธ์ของพวกเขา จงเป็นผู้ที่สามารถสร้างความสัมพันธ์ในที่ที่ยากที่สุดให้ได้
Siate uomini capaci di costruire relazioni lì dove si fa più fatica.
แต่ใน ขณะเดียวกัน ก็ต้องมีความถ่อมตนและมองโลกตามความ เป็นจริง
Ma nel fare questo
เช่นเดียวกับท่านนักบุญเปโตร
conservate la stessa umiltà
ผู้ซึ่งตระหนักว่าตนไม่มีทางแก้ไขทุกอย่างได้
e lo stesso realismo di Pietro, che sa benissimo di non avere la soluzione a tutto.
สันตสำนักมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ รัฐ นอกเหนือจากสหภาพยุโรป และรัฐอธิปไตยทหาร Order of Malta ล่าสุดที่มีการสถาปนาทางการทูตคือ ประเทศโอมาน ในปี สองพันยี่สิบสาม